สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Art of Golf ครับผมวันนี้นะผมจะมารีวิวนะฮะหัวไม้หนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับแบรนด์อเมริกาชั้นนำทั้งหมด ห้า แบรนด์เลยแล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ยเรามารีวิวเลย เราจะรีวิวด้วยกันเนี่ยสี่เรื่องด้วยกันนะฮะคือเรื่อง look นะฮะ performance นะครับแล้วก็ตัว value นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย feeling นะดูซิว่า สี่ อย่างเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ ห้า แบรนด์ใหญ่ของอเมริกา ตอนนี้เนี่ยเราจะมาบอกก่อนว่ามันมีรุ่นอะไรบ้าง ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะฮะ Callaway ก็จะเป็น Mavrik นะครับผม TaylorMade ก็จะเป็นตัว SIM นะครับผมตัว Titleist เพิ่งออกมาใหม่เลย TSi นะครับผมแล้วก็ PING ก็เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกัน สี่สองห้า PXG ก็เช่นกันนะเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลย PXG รุ่น Proto นะฮะซึ่งในนี้เนี่ยถามว่าตัวอะไรใหม่สุดเลยนะเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว Titleist ตัว TSi นะครับผมและตัวที่น่าจะอายุเยอะที่สุดในนี้เนี่ยจะเป็นตัว Callaway Mavrik สิ่งที่ที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยก็คือเรื่องน้ำหนักหัวแล้วกัน เดี๋ยวเราลองชั่งดูจากตาชั่งของเรานะครับผมว่าหัวอันไหนน้ำหนักเท่าไหร่บ้าง เริ่มต้นที่อันแรกครับ Callaway นะฮะอันนี้ without sleeve นะครับผมมีแต่หัวนะครับแล้วก็น็อตโอเค หัว Callaway ตัว Mavrik นะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะฮะตัว Mavrik ต่อไปครับเป็น TaylorMade ตัว SIM นะครับผมโอเค อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมครับผม โอเคครับต่อไปเป็นตัว Titleist TSi หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมครับสำหรับ Titleist สี่ครับผมตัว PING สี่สองห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมครับและตัวสุดท้ายครับ PXG ตัว Proto ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมเช่นเดียวกันครับโอเคฮะคืออันนี้เป็นน้ำหนักนะก็เหมือนกับมันจะเป็นการประกอบเหมือนกับการตัดสินใจแล้วกันเวลาคุณบางคนเนี่ยชอบตีหัวหนักหัวเบาสำหรับไม้กอล์ฟนะครับผมสองกรัมหนึ่งกรัมเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีผลต่อ club head speed มาก ๆ เลย หัวข้อต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่อง feeling และ performance นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามีตัวช่วยนะก็คือเป็นโปรของเรานะฮะซึ่งทำหน้าที่เป็น club fitter เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาใช้ก้านเดียวกัน หัวเดียวกัน loft เดียวกัน ลองมาตี test กันเลยนะฮะด้วยเครื่อง TrackMan โฟร์นะฮะใช้ลูกกอล์ฟอันเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างกันอย่างเดียวคือแค่หัวนะฮะดูว่าหัวตัวไหนเนี่ยจะมี performance ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ดู feeling ให้โปรมอนนะครับผมซึ่งนะฮะเป็น club fitter ของทางอาร์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาทดสอบแล้วกันนะฮะว่าตัวหัวเนี่ยฮะที่เป็น performance แบบเดียวกันนะฮะก้านเดียวกันหัวคนละตัวนะครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย สุดท้าย ค่าตัวไหนเนี่ยจะออกมาดีสุดด้วยลูกบอลลูกเดียวกันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะลองด้วยเครื่อง TrackMan โฟร์ นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า feeling จะเป็นยังไงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้โปรมอนนะครับ ซึ่งเป็น club fitter ของเราเนี่ยนะลองตีหัวไม้ ห้า รุ่นเลยนะฮะด้วยก้านก้านเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาดู performance ด้วย TrackMan แล้วกัน วันนี้เนี่ยเราจะใช้ลูกลูกเดียวกันลูกเดิม สองนะครับ เราจะให้โปรมอนเนี่ยตีทั้งหมด ห้า ลูก โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
ตัวนี้ก้านก็จะเป็นตัว ที พี ที ตัว สิบเจ็ด ตัว High ก็ใครอยากตี High ก็ใช้ตัวนี้ สิบเจ็ด น้ำหนักประมาณสัก
หกสิบแปดกรัม
หกสิบกว่ากรัมนะครับผม โอเคฮะ ตีไปแล้ว ห้า ลูก ถามอย่างนี้ เมื่อกี้เราจะดู performance เราดูทีเดียว feeling ก่อนโปรมอนเป็นไงบ้าง
feeling ตัวนี้นะฮะนุ่มฮะก้าน feeling ก้านนุ่ม
feeling การนุ่มแล้วตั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 วไม้ล่ะเป็นไงบ้าง
อ่า
ตีง่ายตียากเป็นไงบ้าง
ตัวไม้ก็ตีง่ายระดับระดับสามนะตัวนี้ถ้าแบ่งเป็นสามระดับ
มีสามระดับ ตัวนี้ง่ายมากเลยพูดง่ายๆ
อ่า ง่ายมากใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปสำหรับตัวที่สองแล้วกัน ผมว่าตัวที่สองเนี่ยหลายๆคนอยากเห็นแล้วกันว่า performance เป็นไง เพราะว่านักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกนะครับซึ่งได้แชมป์ The Master ดัสติน จอห์นสันใช้ตัวนี้ได้แชมป์มา
อือฮึ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองนะฮะตัวหัวนะฮะเป็นตัวหัวซิม ที พี ที นะครับ สิบเจ็ด High โอเค พี่ม่อนเมื่อกี้ตีไปแล้วสำหรับตัวซิมนะซึ่งเป็นหัวไม้ที่นักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกดัสตินจอห์นสันใช้อยู่ปัจจุบัน เดี๋ยวแบรนด์ที่ สาม เดี๋ยวเราลองเป็นตัว PXG นะครับผมตัว Proto นะครับ loft เดียวกัน loft เก้านะครับใส่กับก้านเดิมครับผมตัว ที พี ที ตัว High นะครับโอเค เดี๋ยวโปรมอนเปลี่ยนเลยฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราลองเป็นตัว PXG หัว Proto นะครับ loft เก้ากับก้าน ที พี ที สิบเจ็ด High ครับก้านเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราลองตีดูแล้วกันว่าค่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับตัว PXG ตัว Proto ครับ โอเค PXG ตัว Proto ตีไปทั้งหมด ห้า ลูกแล้ว feeling เป็นไงครับโปรมอน
เอ่อ feeling นะฮะน่าจะเวลา ปะทะลูกแล้วนะ มันจะมีความนุ่มนิดนึงเหมือนมีการดีดตัวช่วยนิดนึง
อืม อืม
นะฮะ
เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อกี้เนี่ย เหมือนกับอ่าตัวซิมก็คือน่าจะนุ่มกว่า
ใช่ฮะ
อ่า แล้วความตีง่ายล่ะหัว
ความตีง่ายความตีง่ายก็ ถ้าเอาหนึ่งในสามก็คือความง่ายก็คือระดับสามฮะ
ระดับสาม
ครับผม
อ่า ถ้าเมื่อกี้เทียบ อ่าถ้าอย่างนี้ถามบ้างเทียบกับ Callaway Callaway ดู friendly กว่าไหมถ้าตีง่ายกว่า
อ่า Callaway ตีดูที่ง่ายกว่า
Callaway ดูตีง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู performance แล้วกันว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง โอเคครับแล้วตัวที่ สี่ นะคือหัว Titleist นะครับผมตัว TSi เดี๋ยวให้โปรมอนลองตีดู เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนก้านด้วยนะฮะ เป็นก้านตัวเดิมนะฮะ ตัวตัว ที พี ที ตัว สิบเจ็ด High นะฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้โปรมอนลองดูครับ ตัว Titleist ที เอส สาม กับก้าน ที พี ที สิบเจ็ด High ตีไปแล้วสำหรับตัว Titleist ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ถ้าใน ห้า แบรนด์ที่มาเนี่ยตัวนี้เป็นน้องใหม่สุดแล้วกันเพิ่งออกมาล่าสุดเลย เดี๋ยวเราเราไปดู performance แล้วกันว่าค่าสุดท้ายเป็นยังไง ต่อไปนะฮะตัวที่ สุดท้ายตัวที่ ห้า เป็นตัว PING สี่สองห้า เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคฮะเดี๋ยวเปลี่ยนใช้ก้านเดิมครับ
โอเค
โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว PING ตัว สี่สองห้า นะ เดี๋ยวลองให้โปรมอนตีดูก้านเดียวกันนะฮะ กับตัว ที พี ที สิบเจ็ด High ต่อไปเป็น part ของ performance แล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะไป analyze ด้วยเครื่อง TrackMan สี่ แล้วกันนะฮะ เราใช้ทุกอย่างเหมือนกันครับ ก้านเดียวกัน หัวเดียวกัน loft เดียวกัน ลูกกอล์ฟลูกเดียวกัน เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าค่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูที่จอ TrackMan สี่ เลย เดี๋ยวเราจะ analyze ดูแล้วกันครับผม โอเคครับ ตัวแรกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา analyze นะครับผม ข้อมูลของตัว Mavrik นะครับผม ตัว ใหม่ล่าสุดนะฮะของ Callaway ก็คือ Club Speed ครับอยู่ ร้อยหก Ball Speed ร้อยห้าจุดห้า นะครับ Smash Factor ที่โปรมอนทำได้ หนึ่งจุดสี่เจ็ด Carry ก็ สองร้อยหกสิบสี่จุดสี่ ครับ Total ระยะเฉลี่ยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด อันนี้ Spin Rate ดีมากนะครับ สองพันสองร้อยสามสิบ แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็นค่าที่ดีมาก ๆ ของโปรมอนเลยสำหรับตัว Mavrik นะครับ คือตัว Height ครับ อยู่ แปดสิบแปด feet นะครับ แล้วบอล อันนี้นะฮะก็ออกไปค่อนข้างโอเคเลย ต่อไปฮะดู driver ของ TaylorMade นะครับ ตัวที่ สอง ที่โปรมอนตีนะฮะก็จะเป็นตัว SIM นะฮะดูซิว่าดัสตินจอห์นสันใช้เนี่ยแล้วโปรมอนเป็นยังไงบ้าง club head speed ตกลงมาหน่อยฮะเหลือ ร้อยห้าจุดสี่ นะฮะ ball speed ครับผมอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า ครับ Callaway ทำได้เร็วกว่า Smash Factor เท่ากันครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด แต่ตัว TaylorMade นะฮะ Carry ดีกว่าครับ สองร้อยหกสิบห้าจุดเก้า นะฮะ แล้วก็ total รวมเนี่ย สองร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง นะ spin rate อยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบแปด ครับ ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ TaylorMade เนี่ยจะได้ flight ball ที่ค่อนข้างจะโด่งกว่าครับ อยู่ที่ เก้าสิบสอง feet นะฮะสำหรับตัวนี้ โอเคครับ ตัวที่ สาม ครับ PXG ครับ Club Head Speed โอ้โห โดดเด่นขึ้นมาเลยครับ Club Head Speed อยู่ ร้อยหกจุดแปด ครับผม Ball Speed อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสอง นะฮะ เมื่อเทียบกับ สาม อันแรกนะฮะ PXG มาเร็วที่สุดนะฮะ Ball Speed อยู่ ร้อยห้าสิบหกจุดสอง Smash Factor นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ครับ ต่ำกว่าอันอื่นนะฮะ Carry อยู่ สองร้อยหกสิบสามจุดแปด Carry ก็อยู่กลางๆครับ แต่ Average ครับ Total เนี่ยมาสูงสุดเลยครับ ตอนนี้ Average อยู่ที่ เลขสวยมากครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า หลาครับ เกือบ สามร้อย เลขสวยมากครับ แล้วก็ flight ball นะฮะ ถ้าจะเห็นเลยเนี่ย อันอื่นเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Callaway นะฮะ อาจจะมีทั้งขวาทั้งซ้าย มีทั้ง draw ทั้ง fade นะฮะ ส่วน SIM เนี่ย โอ้โห ไปทุกที่ทุกทางสำหรับโปรมอน แต่ PXG นะครับ ไปในทางเดียวกันนะฮะ ออก fade นิดๆนะฮะ เป็น High Fade นะตัวนี้ก็ Height อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด feet นะครับ Spin rate อยู่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หลา ระยะนะฮะ ถึงตอนนี้เนี่ยสามตัวเนี่ยดีที่สุดครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า หลา total Titleist ตัว TSi สาม ตัวนี้เนี่ย club speed ตกลงหน่อยครับผม แต่อยู่ใน average ที่ดีนะครับผมอยู่ club speed อยู่ ร้อยห้าจุดเก้า ball speed หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบหกจุดสอง เท่ากับทาง PXG เลยนะครับผมเท่ากันเด๊ะๆเลยนะครับ Smash Factor ดีกว่าครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด แต่ Carry ตัวนี้ต่ำฮะ สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เท่านั้น Total สองร้อยแปดสิบหกจุดห้า ครับ Spin Rate ต่ำครับอันนี้ Club Head Speed ของ PING เนี่ยลดลงมาต่ำสุดเลยครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่จุดเจ็ด องศา Ball Speed อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ก็ต่ำที่สุดนะครับผม Smash Factor หนึ่งจุดสี่เจ็ด เนี่ยเท่ากับตัวอื่นนะครับผม Carry สองร้อยห้าสิบเอ็ด Carry โอเคครับ Total สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด Spin Rate สองพันห้าร้อย ครับ ถือว่าอยู่ใน range ที่โอเค Height อยู่ เจ็ดสิบ feet แล้วก็ Ball Flight เนี่ยค่อนข้างจะออกไปทาง draw ทั้งหมดนะครับผมไม่สเปะสปะก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกัน โอเคฮะ เราได้รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ Feeling นะครับผมนะครับตัว Looking นะครับแล้วก็ตัว Performance อันสี่ก็คือเรื่อง Value ครับ วันนี้เนี่ยเรา จะมาบอก value แล้วกันว่าราคาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วกันนะฮะคือ range ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นิดหน่อยครับ เป็นเศษแล้วแต่ร้านเลยนะครับผม TaylorMade Titleist Callaway เนี่ยราคาใกล้เคียงกันมาก อยู่ระหว่าง หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน ต่างกันหลักร้อยเบียดกันนิดเดียวครับแพงถูกแพงกัน ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะฮะแล้วแต่ตัวเลย แต่ทาง PXG ของเราเนี่ยนะครับเราจะมีโปรโมชั่นแล้วกันก็คือเฉพาะหัวเนี่ย หมื่นสองพันเก้าร้อย แต่นะยังไม่รวมก้านนะ แบรนด์อื่นเนี่ยรวมก้านมาแล้ว แต่ของเราเนี่ยยังไม่รวมก้าน แต่ต้องมาฟิตกับเรา เราไม่ได้ขายหัวเปล่า ราคาสุดท้ายเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันหมดครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆแล้วกัน อยู่ที่ option ก้านที่คุณเลือกว่าจะเป็นอะไรนะ performance นะครับผมจริงๆ ใกล้เคียงกันมากนะสำหรับ driver สมัยนี้เนี่ยบวกลบกันนิดเดียวนะครับ แต่ตาม performance เนี่ยระยะที่ไกลที่สุด ใน ห้า แบรนด์จากนี้ก็คือก้านเดียวกัน หัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย PXG ชนะเลิศไปที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า หลา โดย speed ประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยหก นิดๆเนี่ยโดย average นะครับผม เอ่อตัว club head speed ก็แรงสุด ball speed ดีสุดครับ เทียบเท่ากับตัว Titleist นะฮะ แต่ Titleist ออกมาแล้วเนี่ยลูกจะไม่ค่อยลอยนะฮะ โดยคนคนหนึ่งตี ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลของนักกอล์ฟคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งรีวิวทุกอย่างเหมือนกันใน condition เดียวกัน ลูกเดียวกัน ก้านเดียวกัน สุดท้ายเนี่ยออกมาเนี่ย ถ้านักกอล์ฟท่านอื่นตีเนี่ยอาจจะนะครับผมได้ค่าที่แตกต่างกันแล้วกัน วันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วแต่ละครับว่าท่านจะเลือกอะไร เพราะว่าจริง ๆ แล้วค่าเนี่ยมันแตกต่างกันไม่ได้เยอะเลยนะฮะสำหรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็อยู่ที่ความพอใจแล้วกันว่าเฮ้ยคุณจะชอบในรูปแบบไหนนะฮะสำหรับวันนี้นะ ผมและทีมงาน Art of Golf ต้องลาไปก่อนนะฮะยังไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่องของเราด้วยนะฮะจะได้ออกคลิปดีๆนะฮะมาให้ท่านผู้ชมและนักกอล์ฟที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ชมกันอีกครับ ต่อไปยังไงวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Chill, chill.